ถ้าเป็นหนูเองนะพี่นะบ้านหนูมีแล้วอย่างนี้นะและอีกอย่างและนะพี่เขาป่วยอยู่นะเราต้องรู้สิว่าทุนทรัพย์ของเพื่อนเราของพี่น้องเรา ของการเป็นอยู่ของเขาเขาใช้ชีวิตแบบไหน พี่ไม่ต้องสร้างพี่เอาไปเลยและอีกอย่างนะพี่ขอบคุณมาก FC ใจบุญท่านนั้นที่มีจุดประสงค์ที่จะสร้างบ้านให้พี่พี่เก็บเงินนั้นน่ะที่ท่านมีเมตตาไว้เป็นทุนชีวิตของพี่ พูดกันแบบนี้มันได้ใจ FC เยอะ บอกกันดีๆไม่ต้องมาแบบ มาแซะเขา มากระแนะกระแหน่เขา คือทุกคนต้องยอมหมดอย่างนั้นเถอะ ยอมความคิดความรู้สึกของคุณอย่างนั้นเถอะ เฮ้ยเขาก็คนนะ อย่ากดดันความรู้สึกเขาขนาดนั้นเลยนะไอ้โรคหัวใจเนี่ยมันอันตรายนะเครียดมากไม่ได้เนาะขอความเป็นคนให้เขาบ้างเนาะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ทีนี้บางคนก็จะเอาไปเปรียบว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเปรียบเสมือนสื่อนะครับนะอย่างน้ำตาลเปรี้ยวนะครับนะ น้องน้ำตาลเปรี้ยวนะก่อนที่จะพูดอะไรนะครับก่อนที่จะพูดอะไรผ่านสื่อออกไปนะครับก็ใช้ความคิดตรึกตรองคำพูดให้ดีนะครับว่าเกี่ยวกับ การที่ทุกคนมาเป็นสื่อนะครับ นะไม่มีสื่อไหนนะครับที่จะต้องมายกถังปูน นะครับจะต้องมาผสมปูนทำนู่นทำนี่นะครับไม่มีนะครับ สื่อมวลชนก็คือสื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนมันจะมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ น้ำตาลเปรี้ยวอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่อินฟลูเอนเซอร์เนี่ย อินฟลูเอนเซอร์อะไรเนี่ยนะครับพูดยากเหลือเกิน แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับสามารถไลฟ์สดได้ สามารถทำคลิปได้ ตามกฎเกณฑ์ที่ YouTube ตั้งขึ้นคุณก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปขึ้นทะเบียนจดเป็น สื่อมวลชนหรือต้องมีบัตรนะพนักงานนู่นนี่นั่นนะครับเขาต้องมีสังกัด ต้องมีกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนานามากมายนะ ก็เข้าใจแหละว่าน้ำตาลเปรี้ยวอาจจะเรียนมาน้อยนะอาจจะร่ำเรียนมาน้อย
ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดแล้วเหรอคะ ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดแล้วเหรอคะ
ตรงนี้นะลุงช่างนะตรงนี้นะที่พูดถึงเราเนาะ ใช่มันไม่มีสื่อไหนหรอกที่จะไปยกถังปูนผสมปูนช่วยแหล่งข่าวเนาะอันนั้นหนูมองมุมมองของความคิดความเข้าใจของเราคือเปรียบเทียบระหว่างยูทูบเบอร์ กับสื่อ ล้วนแล้วแต่มาหารายได้กับแหล่งข่าวซึ่ง สื่อลงไปหาลุงช่างก็คือแหล่งข่าว แล้วเคยเห็นสื่อความเข้าใจของเราการเปรียบเทียบของเราเคยเห็นสื่อคนไหนมาช่วยลุงช่างแบกปูนผสมปูนมาขุดดินขุดทรายเหมือนเพื่อนยูทูบเบอร์ไหมยูทูบเบอร์ลงไปสื่อเหมือนกันค่ะสื่อโซเชียลค่ะนะคะสื่อโซเชียลที่ลงไป หารายได้เปรียบเทียบก็เหมือนแหล่งข่าวนะ แต่ความผูกพันของยูทูบเบอร์กับลุงมันไม่ใช่แค่แหล่งข่าวมันกลับกลายเป็นการความผูกพันเหมือนที่ลุงพูดเองเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง นะใช้คำว่าเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องแต่ลืมไปหรือเปล่าว่ายูทูบเบอร์ก็คือสื่อหนึ่งที่ลงไปหาข่าว ลงไปหารายได้จากแหล่งข่าวหนูเปรียบเทียบแค่ว่า ถ้าคิดว่าบรรดายูทูบเบอร์ลงไปแค่ไปหารายได้ เหมือนกันไหม คำว่าหารายได้ นักข่าวสื่อข่าวที่ลงไปหนูเปรียบเทียบแค่นี้เลยนะหนูเปรียบเทียบแค่นี้เลยเขาเคยมาช่วยลุงขุดดินผสมปูนแบกปูนฉาบปูนเหมือนยูทูบเบอร์ไหม รายได้แตกต่างกันด้วยเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสื่อทีวีทำรายได้ไปเท่าไหร่10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านก็มี แล้วเคยเห็นเขามา ช่วยเหมือนที่ยูทูบเบอร์ ช่วยไหม เขามาผูกพันกับแหล่งข่าวเหมือนที่ยูทูบเบอร์อยู่ด้วยเนี่ยผูกพันไหม เปรียบเทียบแค่นี้เลยความรู้หนูมันจะเท่าไหร่ช่างมันเหอะนะ มันจะน้อยจะมากก็ช่างมันเหอะแต่นี่คือการเปรียบเทียบ นะแต่นี่มันคือการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบให้เห็นที่พวกคุณชอบเอามาอ้างจังเลยว่าเขามาหาเพื่อรายได้เขาเข้ามาอยู่กับพวกคุณเนี่ยเพื่อหารายได้คุณเสียสละเวลาให้พวกเขาถ่ายทำชีวิตคุณเพื่อหารายได้ จริงไหม คุณไม่ได้หารายได้จากพวกเขาเหรอ พวกคุณก็หารายได้จากพวกเขาเหมือนกัน พวกคุณก็ได้ผลประโยชน์จากพวกเขาเหมือนกัน อีพวกหูเป็ดหูหมามึงไม่ต้องมาพูดอะไรหรอกมึงจะคิดยังไงกับกูเรื่องของมึงเนี่ยกูไม่ได้สนใจหรอกพวกมึงจะมาด่ามาอะไรเพราะกูไม่เอาหูกูไปฟังนะ กูไม่เอาหูกูไปฟังกูไม่เสียเวลา พวกมึงมันไม่มีความเป็นคน เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะขอบคุณที่เป็นเพื่อนขอบคุณค่ะพี่ที่เข้าใจความรู้สึกของหนูนะขอบคุณทุกคนที่เข้าใจความรู้สึกของหนูนะ คือ สิ่งที่เราได้ยินเนาะไอ้เรื่องบ้านน่ะหนูไม่รู้หรอกว่าเขาตกลงเพราะเราไม่รู้จริงหนูไม่ขอพูดแต่ขอพูดในความ รู้สึกดีกว่านะว่า ตั้งแต่ที่แอดชัยเขาป่วยเนี่ยเอาตรงๆพี่เขาเคยพูดไหมว่าเขาจะออกไป เขาเคยพูดหรือเปล่าว่าเขาหมดใจ เขาเคยพูดไหม ไม่เคยพูดอะไรเลยแล้วหนูไม่เชื่อว่าเขาจะไม่รู้สึกไม่เห็นไม่อะไรแต่พยายามจะเก็บความรู้สึกดีๆนี่อันนี้คือตัวเองนะอันนี้ความคิดของตัวเองนะแต่พยายามที่จะประนีประนอมความรู้สึกเก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ถึงไม่อยากจะตอบโต้ใครทั้งนั้นถึงจะตอบโต้ช่อง YouTube ที่โจมตีเขาอยู่สุดท้ายแล้วคนที่จะเข้าไปฟังก็คือลุงช่าง เขาถึงเลือกที่จะเงียบ เงียบ เพราะอะไรเพราะอยากจะเก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ แต่หลายๆคนน่ะ เคยเห็นใจอาการเจ็บป่วยของเขาไหมจริงไอ้โรคหัวใจเนี่ยมันเพิ่งจะเกิดมันเพิ่งจะเป็นเขาเพิ่งจะรู้ต่างหาก ไอ้โรคหัวใจมันสะสมมาคิดเหรอว่ามันจะไม่มีอาการ เขาเพิ่งจะรู้ตัวต่างหากว่าเขาเป็น เขาไม่ใช่ผู้ชายสำออยนี่ เฮ้ยมีความเมตตาให้กันบ้างนะมีความเมตตาให้กันบ้างเนาะ เขาไม่เคยออกมาตอบโต้เลยเขาไม่เคยออกมาพูดถึงเลยแต่ทางเนี้ยพยายามที่จะพูดถึงออกมาตอบเถอะว่าอะไรยังไงอะไรยังไง บอกขายจริงไม่จริงอะไรยังไงออกมาตอบเถอะหนูขอถามแบบนี้ เนาะหนูขอถามแบบนี้อีเวลาคุยกันนะเวลาที่เขาคุยกันเขาคุยกันเงียบๆแล้วหนูก็อยากรู้จังเลยว่า ตรงๆนะพี่ ไอ้แชท มันออกมาจากใคร แล้วที่มันออกมาคือต้องการอะไรเหรอ แล้วใครเป็นคนเอาออกมาเหรอ คือต้องการอะไร หนูไม่ได้มาเดือดร้อนแทนใครนะแต่เพียงแค่ความอยากรู้ของตัวเองเท่านั้นแหละจุดประสงค์อะนะ คือต้องการอะไรเหรอ จริงๆแล้วไอ้ถ้าคนที่มันมีเมตตามีความเป็นเพื่อนมีความเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆอะพี่ไอ้เรื่องเนี้ย นะไอ้เรื่องเนี้ย ควรจะออกมาในรูปแบบที่ว่าเออพี่ชัย บ้านไม่ต้องสร้างก็ได้พี่มาเอาไปเลยผมมีแล้วผมไม่ทำพูดกันดีๆเนี่ยพี่มันจะดูดีมากเลยไม่ต้องทำไม่ต้องเสียเวลาสร้างเลยยกไปเลยพี่นะ ยกไปเลย จบสวยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่เคยเห็นเขาออกมาพูดอ่ะคือเขาอีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยพูดอะไรเลย จบสวยๆบอกดีๆบอกคือคุยกันดีๆหรือนะพี่คือบอกกันดีๆคุยกันดีๆ พี่ไม่ต้องสร้าง นะพี่ไม่ต้องสร้าง แล้วก็ ถ้าเป็นตัวเองนะหนูไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับใครนะถ้าเป็นหนูเองนะพี่นะบ้านหนูมีแล้วอย่างนี้นะและอีกอย่างและนะพี่เขาป่วยอยู่นะเราต้องรู้สิว่าทุนทรัพย์ของเพื่อนเราของพี่น้องเรา ของการเป็นอยู่ของเขาเขาใช้ชีวิตแบบไหน พี่ไม่ต้องสร้างพี่เอาไปเลยและอีกอย่างนะพี่ขอบคุณมาก FC ใจบุญท่านนั้นที่มีจุดประสงค์ที่จะสร้างบ้านให้พี่พี่เก็บเงินนั้นน่ะที่ท่านมีเมตตาไว้เป็นทุนชีวิตของพี่ พูดกันแบบนี้มันได้ใจ FC อีกเยอะ บอกกันดีๆไม่ต้องมาแบบ มาแซะเขา มากระแนะกระแหน่เขา คือทุกคนต้องยอมหมดอย่างนั้นเถอะ ยอมความคิดความรู้สึกของคุณอย่างนั้นเถอะ เฮ้ยเขาก็ค้นนะ อย่ากดดันความรู้สึกเขาขนาดนั้นเลยนะไอ้โรคหัวใจเนี่ยมันอันตรายนะเครียดมากไม่ได้เนาะขอความเป็นคนให้เขาบ้างเนาะ ขอความเมตตาให้พวกเขาบ้างถ้าเขาต้องการอยากจะออกมาชี้แจงหรือว่า อะไรยังไงเนี่ยหนูเชื่อว่านะทั้งผัวทั้งเมียทั้งแอดชัยกับสาวมนเนี่ย เขาจะใช้ความเกรงอกเกรงใจในการออกมาชี้แจง รอฟังเหตุผลเขาดีกว่าไหมว่าเขามีเหตุผลแบบไหนเรื่องราวมันเป็นมายังไงคุยกันดีๆ ปรึกษาคุยกันดีๆไต่ถามกันดีๆไม่ใช่ขึ้นมาแซะ เอาตรงๆก็เหมือนเปิดไฟเขียว ให้พวกที่รอคาบถล่ม คุณซ้ำเติมคนที่เขากำลังล้มอยู่ คุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวฉันไม่รู้หรอกนะแต่ความรู้สึกของฉันฉันรู้สึกอย่างนั้น คุณซ้ำเติมคนที่เขากำลังจะล้มอยู่ ที่คุณเคยบอกว่าเขาเหมือนพี่เหมือนน้องคุณ คุณจะไม่ทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลัง คุณซ้ำเติมเขาไม่พอคุณยังเหยียบหน้าเขาอยู่ตอนเนี้ย หยุดทำคลิปเหมือนออดอ้อน FC สักทีเหอะ หันกลับไปดูภาพเก่าๆคลิปเก่าๆของตัวเองบ้างก็ดีนะ ตอนที่ เมเดย์จะขายที่ขายบ้านเนี่ย มองไปคิดถึงภาพเก่าๆนะ ใครให้อะไรคุณคุณก็ขอบคุณขอบอกขอบใจ ต้องรอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งมั้งถึงจะมีเงินซื้อที่ซื้อบ้านคุณออกมากี่ไลฟ์ฮะคุณออกมาพูดอะไรบ้างก่อนที่เขาจะมีคนซื้อให้เหมือนกันไหม และที่ตรงนั้นที่ส่วนตัวของคุณ เหมือนกันไหมทำไมเหรอ FC จะต้องมีความเห็นอกเห็นใจให้ครอบครัวคุณครอบครัวเดียวอย่างนั้นเหรอหนูขอพูดโดยที่ความรู้สึกของหนูตรงๆได้นะพี่ๆนะหนูขอพูดแบบนี้ดีกว่านะ ทำไมเหรอเขาจะมีความผูกพันกับบรรดายูทูบเบอร์บ้างมีความเห็นอกเห็นใจกับยูทูบเบอร์บ้างไม่ได้เลยเหรอ มันไม่ได้เลยเหรอ จะต้องคิดว่าเขาไปหลอกมันไม่มียูทูบเบอร์คนไหนต้องไปขอหลังบ้านหนูเชื่องั้น 1,000,000% นะไม่มีใครกล้าไปทักไปขอ FC หลังบ้านหรอก นะอาจจะมีความผูกพันเห็นอกเห็นใจกัน เวลาที่เขาได้เขาขอบคุณมันแปลกตรงไหนวะ เวลาที่คุณได้คุณก็ขอบคุณน่ะ